ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ที่แหล่งมหัศจรรย์ของประเทศไทยนะครับผาช่อนะครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
ครับผมสวัสดีครับตอนนี้คุณพี่อยู่ที่นี่นะครับเนาะอ่าจากนี้ไปผาช่อระยะทาง สี่ร้อย เมตรนะครับเนาะ
ครับ
แต่ว่าคุณพี่จะได้ลงบันได หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ขั้นก็คือตรงนี้นะครับ
อืมไม่เอากัน
นะครับแต่ว่าถ้าคุณพี่จะเอารถไปจอดที่ลานจอดที่สามปุ๊บจะได้เดินสะดวกกว่านะครับแต่ว่าระยะทาง สี่ร้อย เมตรเท่ากันเลย
อืม
แต่ว่าคุณพี่จะได้ขึ้นบันไดแค่ เจ็ดสิบ กว่าขั้น แต่ว่าจะมีศาลาพักให้นะครับเนาะ ครับ ขากลับสบายลาดปุ๊บเป็นลานจอดที่สามไปเลยสะดวกกว่านะครับลานจอดที่สามก็คือคุณพี่ก็เลี้ยวขวา
สวัสดีผาช่อ ครับ ใช่ครับ
เลี้ยวขวาที่โค้งนั่นเลี้ยวขวาปุ๊บร้อยเมตรจะถึงลานจอดที่สามแล้วคุณพี่ก็เดินเข้าไปผาช่อสี่ร้อยเมตรสะดวกกว่า
สี่ร้อยเมตรครับ
จะได้ขึ้นบันไดน้อยกว่ามีแค่เจ็ดสิบกว่าขั้นแต่ว่าจะมีศาลาพักให้นะครับเนาะครับอันนี้ระยะทางสี่ร้อยเมตรแต่ว่าคุณพี่จะได้ลงบันไดหน้าน่ะร้อยสี่สิบเจ็ด ลงไม่เท่าไหร่ตอนที่ขึ้นมาจะเหนื่อยนะครับแต่ว่าขึ้นไปชมไปก่อนนะครับเนาะ
ครับ ครับ
ครับผมขอบคุณ
คือยังไงนะครับยังไงก็ต้องเดินเข้าไปดูนะครับจอดรถตรงไหนก็ต้องเดินสี่ร้อยเมตรต้องเดินแน่ๆต้องเจอแน่ๆตรงจุดสี่ร้อยเมตรที่เข้าไป
เอสี่ร้อยเมตรครับ
นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศตั้งแต่ต้นเลยนะครับขอบคุณพี่สมศักดิ์นะครับ
ครับครับครับขอบคุณครับครับผม
ขอบคุณมากครับ อ่ะติดตามผมมาเลยครับ วันนี้เดี๋ยวให้ไกด์ อ่าเจ้าถิ่นเก่าที่เคยอยู่ บ้านดอยหล่อมาแล้วมาก่อนนี้แล้วอำเภอดอยหล่ออ่ะเดี๋ยวพาไป วิถีกูนะครับ
วิธีกูไปลุย
อ่ะวิถีกูพาลุยแหล่งท่องเที่ยวผาช่อนะครับ เริ่มตรงนี้เลยตรงนี้คือจุดชมวิว นะครับ
แต่เราต้องเดินไปอีกไกล
ผมลืมบอกไปนะ อำเภอดอยหล่อนะครับเขาจะขึ้นชื่อมากเรื่องลำไยและผมกินมาตลอดทางเลยหวานเฉียบอร่อยมากเลยนะฮะ
ใครจะมานี่ก็ต้องเตรียม
อาคารบริการนักท่องเที่ยวนะครับ
เตรียมร่างกายให้พร้อมด้วย
อ่าใช่
เตรียมน้ำมาเตรียมร่างกายให้พร้อม
นะครับต้องมีร่างกายพร้อมเบอร์เนี่ย
นี่ดูวิวนี้ก็
ผมก็ฟิตมาบ้างแล้วนะครับรู้ว่าต้องมาที่นี่
มีดารามีดารามาดู
นะฮะ มีตรงนี้ก็เป็นคนดังมาทุกที่เลยนะครับแต่ผมจะบอกให้นะครับ ไม่มีใครดังเท่าผมแล้วครับเพราะผมตะโกนเสียงดังเฮินฟ้า ตลกไปอ่ะถึงแล้วครับตรงนี้ก็เป็นจุด อ่า ครับ มีใครมั่งเนี่ย
อันนี้คือหัวหน้ากรมอุทยานคนนี้นะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะครับก็มีอันนี้เต๋อพี่เต๋อนะครับ ตอนนี้ก็มาเจอเทียบอ่ากูวิที่รักก็มาแล้วนะครับ แต่หน้าเป็นจุดชมวิวสวยมากเลยผาช่อสี่ร้อยเมตรลงลงไปข้างล่างนะครับตรงด้านนี้เราจะ อ่ากระหายน้ำมีเครื่องดื่มเครื่องชงทางด้านนี้เลยนะครับจุด นะครับ สวัสดีครับ <laughs> เป็นไงครับวันนี้นักท่องเที่ยว ส่วนมากวันเสาร์ที่จะเยอะใช่ไหม ครับวันธรรมดาก็ตรงนี้อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินชมความสวยงามตรงนี้หน่อยนะครับได้ครับ กูวิธีกูพาไปตรงนี้ก่อนขอตรงนี้ก่อน
อ่ะ ไม่ลงยังไม่ลงไปใช่ไหม
อ่าขอโอ้โหนี่สวยมากเลยทีละขั้นตอน
ดูวิวก่อนดูวิวก่อน
นะครับ
นี่
จุดชมวิวผาช่อโอ้สวยมากเลยข้างล่างจะเป็นป่า ทึบมากเลยสุด สุดลูกหูลูกตาไปนู่นเลยครับภูเขา ตอนนี้หมอกบังภูเขาลูกนู้นนะใหญ่มากเลยนะครับ
ฝั่งนู้นก็คือลำพูนนู่นน่ะ
เหรอ
นู่นน่ะฝั่งนู้นคือลำพูนใช่
อ๋อแม่น้ำปิงกั้นอยู่ใช่ไหม ตะกี้ที่เราไปอยู่บนผาเอ้ยดอยดอยน้อย
ดอยน้อย อืม
ไม่เจอตรงนี้นะไม่เห็นนะ
มองไม่เห็นมันบังเขาเขาตรงนี้บังหมด
เพราะบังอยู่ นะครับ เดี๋ยวทางบันไดทางด้านนี้แต่ผมอะให้ท่านผู้ชมดูความสวยงามของ จุดชมวิวนี่ก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราได้ลงไปไกลนะครับเนี่ยทางลงจะเป็นป่าทึบลงไปเรื่อย
นั่นอาวิธีกูครับ ทางด้านหน้านู่น ใช่ไหมครับหรือยังไม่ใช่คือเป็นเป็นเป็นหิน
ๆยังไม่ใช่ครับมันมันก็เป็น
สไตล์เดียวกันเพราะเป็นหิน
ส่วนหนึ่งอ่ะคล้ายๆกันใช่
คล้ายๆหินลูกหลังมะ
ใช่
คล้ายๆ
แบบนั้นแหละ
นะครับ ก็เป็นเหมือนคล้ายๆแกรนด์แคนยอนเหมือนกันนะ พวกนักวิบากก็ชอบเลยประเภทนี้ประเภทนี้ นะครับ อ่ะ เดี๋ยว ตามผมมาเลยครับ
กายพร้อมใจพร้อมลุยต่อ
อืมเอาเป็นทีละคลิปดีกว่านะติดตาม อี พี สองแล้วกันเดี๋ยวจะยาวไปนะครับ อ่าท่านผู้กับ กี่นาทีแล้วครับ
สี่
อ่ะพอก่อน โอเคครับ